ว้าว
โอเค ตอนนี้เด็กๆเขียนข้างในแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตอนคาบสุดเดี๋ยวตอนจบคาบทิพย์จะขอดูทุกคนให้ทุกคนชูขึ้นมานะคะ
แม่มีส้นให้เราด้วย โอเค
โอเค จากที่เราได้ทำ
นี่เหรอ
การ์ดใช่แล้วครับ
ว้าวคุณครูคะคำศัพท์ครับไหมครับ
ของลีโอก็ทำยังลูกยังไม่ถึงคัดคำศัพท์ครับลีโอเอาสีมาระบายด้วยนะลูกระบายสีให้เหมือนพี่อลินเลยนะลูกนะ
ละ
ให้สวยๆลูกระบายให้สวยๆที่สุดเลยนะคะ
อยากมือกับเรีย
โอเค
I love
I love mom นะคะ ใครที่เสร็จแล้วนะคะตั้งใจฟังคุณครูทิพย์พูดนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระบรมราชินีนาถ
หนูยังไม่เสร็จเลยค่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงของหนูกำลังวาดรูปใช่ไหมลูก ฮะ
ค่ะ
โอเค
คุณครูต้องระบายหน้าเขียน I love mom เลยค่ะ
อ๋อหนูกำลังจะเขียน I love mom โอเค
คุณครู ต้องระบายหน้ายิ้มไหม
ตรงนี้ใช่ไหมลูกตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่แล้วต้องระบายหน้า
เขียนเสร็จแล้วบอกคุณครู ระบายด้วยครับ
ต้องระบายหน้ายิ้ม
ระบายด้วยให้สวยที่สุดเลยคุณแม่จะได้ดีใจนะคะ อ๋ออินเดียถ้าเขียนเสร็จแล้วอินเดียบอกครูทิพย์ด้วยนะ เดี๋ยวทิพย์จะมาเล่าให้ฟังว่า วันแม่แห่งชาติมีความเป็นมาอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ
คุณครูครับขอไปกินน้ำก่อนนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเขียนตรงนี้สักครู่นะคะเดี๋ยวทิพย์จะเล่าให้ฟังใครที่เสร็จแล้วตกแต่งข้างนอกและข้างใน ให้สวยงามนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะโอเคระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะลูกนะ ทำให้สวยที่สุดเลย ทีนี้ใครที่เสร็จแล้วนะคะเรามารู้จักกับประวัติของวันแม่แห่งชาติกันนะคะลูกใครที่เสร็จแล้วระบายสีสามารถน้ำเหนือนั่งสวยๆไม่นั่งชันเข่า เรามารู้จักกับประวัติวันแม่แห่งชาติกันนะคะเขาบอกว่า แม่แห่งชาติแต่เดิมนั้น วันแม่ของชาติได้กำหนดเอาไว้เป็นวันที่ 15 เมษาของทุกๆปีนะคะ 15 เมษาของทุกๆปี นั้นนะคะเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีประกาศรับรองนะคะเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2493 นะคะซึ่งได้พิจารณาเห็นว่าการจัดงานวันแม่ของสำนักวัฒนธรรมฝ่ายหญิงนะคะสภาวัฒนธรรมแห่งชาติผู้รับมอบหมายให้จัดงานวันแม่นะคะมาตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2493 เป็นครั้งแรก เป็นต้นมานั้นได้รับความ สำเร็จด้วยดีนะคะ ด้วยประชาชนให้การสนับสนุนนะคะ จนสามารถขยายขอบข่ายของงานให้กว้างขวางออกไปนั่นเองนะคะลูก มีการจัดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ประกวดคำขวัญนะคะวันแม่ การประกวดคำแม่ของชาตินะคะ เพื่อให้เกียรติและตระหนักในความสำคัญของแม่ และเพื่อเพิ่มความสำคัญของแม่นะคะ ในวันแม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเหตุนี้ งานวันแม่นะคะ จึงเป็นวันแม่ประจำปีของชาติ ตามประกาศของรัฐบาลนะคะ ตั้งแต่สมัยนะคะ พลเอกนะคะ ตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ แต่โดยทั่วไปเรียกกันว่าวันแม่ของชาตินั่นเอง เด็กๆอาจบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ เขาบอกว่า ต่อมาถึงปีพุทธศักราช 2519 นะคะลูก ทางราชการได้เปลี่ยนใหม่ให้ถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะคะ คือวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ วันแม่แห่งชาติเริ่มในปีพุทธศักราช 2519 นะคะ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ก่อนวันแม่แห่งชาติคือวันที่ 15 เมษายนใช่ไหมคะ แต่นั้นมาก็ได้เปลี่ยนนะคะลูกได้เปลี่ยนมาเป็น วันที่ 12 สิงหาคมนะคะ ก็คือเป็นวัน เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ก็ได้เปลี่ยนมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ใช้วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเอง เขาบอกว่าความหมายของคำว่าแม่นะคะคำว่าแม่มีความหมายอย่างไรบ้างนะคะลูก คำว่าแม่มีความหมายอย่างไร แม่หมายถึงหญิงในฐานะที่เป็นผู้ให้กำเนิดแก่ลูกนะคะคำที่ลูกเรียกหญิงนะคะ ผู้ให้กำเนิดตนในทางพระพุทธศาสนานะคะ ได้ให้ความหมายของคำว่าแม่นะคะ ซึ่งหมายถึงหญิงที่มีครอบครัว ไว้หลายในนะคะ เช่น 1นะคะแม่บางทีเรียกว่ามารดามารดอนหมายถึงเป็นใหญ่นะคะเช่นแม่ทัพแม่น้ำแม่กองเป็นต้นนะคะลูกอันแสดงถึงความยิ่งใหญ่ ภายในกิจกรรมนั้นนะคะภายในกิจการนั้นๆนะคะในที่นี้มาใช้กับผู้ให้กำเนิดแก่ลูกและหาตัวแทนไม่ได้นะคะ หญิงในฐานะผู้ให้กำเนิดแก่ลูกนะคะและหาตัวแทนไม่ได้ คำที่ลูกเรียกหญิงผู้ให้กำเนิด ตนนะคะคนที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นนายโดยไม่จำกัดว่าเป็นชายหรือหญิงนะคะเช่นแม่ทัพแม่กองนะคะ
แม่
รวมความแล้วแม่คือผู้รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนนะคะโดยการรับผิดชอบนั้นมีขอบเขตภายในบ้านเรือนนะคะ 2. ชนนีนะคะหมายถึงผู้ให้กำเนิดลูกเป็นที่บังเกิดเกล้าของลูกนะคะ
ไม่สีอะไร
ส่วนภรรยานะคะหรือภริยานะคะภรรยาหรือภริยาหมายถึงครับ
ครูคะ ยังเขียนอันนั้นยังไม่เสร็จเล
เดี๋ยวรีบเปิดไปให้ค่ะลูก
ย
ภรรยาหรือภริยานะคะหมายถึงเมียหรือหญิงผู้เป็นคู่ครองของชาย
ว่าเปิดทำไมอ่ะ
ผู้เลี้ยงนะคะหรือผู้ดูแลสมาชิกของครอบครัวนั่นเอง
แม่ อย่างเช่นแม่ที่เขาแต่งงานกันเนี่ยเขาเป็นภรรยาเหรอคะ ก็นี้หมดเลย
ใช่ค่ะลูกเป็นภรรยาเป็นแม่เป็นเมียนะคะแล้วแต่สถานที่แล้วแต่บางที่ที่เขาเรียกกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะออนิวคอมอุทิศน่าจะค้างนะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งให้สวยงามนะเดี๋ยวจบคาบนี้ครูทิพย์จะขอดูทุกคนเลยนะคะทุกคนต้องมีผลงานของตัวเองนะคะ อย่าลืมวาดรูปหนูกับแม่ด้วยนะคะ
ค่ะนี่จะเจอสีเหลือง
น้องทัพทีมตกแต่งเสร็จหรือยังลูก น้องทัพทีมยืดตัวขึ้นด้วย หนึ่งยิ้มสวยๆหนึ่งสอง โอเค
เป็นเช่น
คนอื่นๆเป็นยังไงบ้างระหว่างรอออนิวนะเนี่ย
เป็น
กัปตันเสร็จหรือยังกัปตัน
ร้องเพลงรออยู่
เสร็จหรือยังครับเอาไหนชูขึ้นมาคุณทิพย์ดูหน่อย โอ้ยอลินนี่ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เอาพื้นหลังออกก่อนลูกมันถ่ายรูปไม่ได้พื้นหลังออกก่อน
กดไม่ได้ปกติช่องสี่เหลี่ยมกินให้แค่นี้แต่คนนี้กินให้
อ๋อ โอเคตอนนี้ออนิวเสร็จหรือยัง1 ชั่วโมงผ่านไปถ่ายมาให้ครูทิพย์ด้วยนะครูทิพย์ก็ถ่ายไว้ด้วยเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายส่งมาด้วยนะคะ
คุณครูคะคุณครูทิพย์ขอดูรูปที่ครูทิพย์วาดหน่อย
คุณครู
ครูทิพย์ไม่ได้ระบายสีเลยนะครูทิพย์วาดเฉยๆมองเห็นไหม
ไม่
มองเห็นไหม
ไม่เห็น อ่อนเปียก
ก็ครูทิพย์ไม่ได้ระบายสี
อ่อนเปียกไม่เห็นอ่ะ
<laughs> ออนิวเสร็จหรือยัง ครูทิพย์ไปแล้วนะไม่รออนิวแล้วเดี๋ยวจะได้เปิดวิดีโอให้เพื่อนดูด้วยนะ
กลับเป็นเหมือนเดิม เบอ ร์อ๋อยังไม่เสร็จ
ออนิ วช้าๆมากเขียนหรือยังว่าหนูรักแม่ที่สุดในโลกเขียนหรือยัง เอาแค่นี้ก็พอครับไม่ต้องเอาเยอะมาก ทีนี้นะคะต่อมา
คุณครูทีม
อ๋อเสร็จหมดแล้ว
ก็ยังไม่เสร็จเลย
อ๋อของกิจระบายตก่แต่งใหม่แล้วลูก
นี
อ๋ออีกหน้าหนึ่งเมื่อกี้นะของกิจเปิดไปอีกหน้าหนึ่งเมื่อกี้
คุณครู
อีกหน้าหนึ่งอะลูกอีกหน้าหนึ่ง
เสร็จแล้วก็เปิดให้หน่อย
คุณครูหนูทำให้ครูมีสองคนได้แค่กดเครื่องหมายชี้ขึ้นไป
โอ้โห มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วเราก็จะเห็น
อ๋อใช่ต้องกดให้ครูทิพย์มีสองคน
อะไรนะคิม
เราทำให้ครูเรามีสามคนได้
คนละ เอาคน
ตอนนี้ทุกคนเสร็จหรือยังเหลือออนิวตอนนี้รอออนิวไปก่อนนะเด็กๆฟังครูทิพย์ก่อนนะออนิวปิดไมค์ด้วยนะ
ขึ้นมาไม่ได้ขึ้นอ่ะ
ขนาดแค่การ์ดอันเดียวก็ยังไม่สำเร็จเลยห้องเราเนี่ย นะคะดอกไม้นะคะลูกดอกไม้ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ในวันแม่นะคะก็คือดอกมะลินะลูกอารินปิดไมค์นะคะเวลาครูทิพย์บอกแล้วว่าเวลาครูทิพย์พูดให้ปิดไมค์ไม่พูดแข่ง ดอกมะลินะคะเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่นะคะก็เนื่องจากนะคะดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ส่งกลิ่นหอมไปไกลนะคะและหอมได้นานนะคะอีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปีเปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกที่ว่าไม่มีวันเสื่อมคลายเลยนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่ากิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันแม่นะคะถ้าเกิดว่าไม่มี โรคระบาดตอนนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนนะคะ2จัดกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับวันแม่เช่นการจัดนิทรรศการนะคะ จัดกิจกรรมวันแม่นั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ
หรือ3 การ
บ้านหนูฝนตกแล้ว
ครับหรือ3การจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะทำบุญสะอาดทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่นะคะแล้วก็นำพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบขอพรคุณแม่นั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูทิพย์ด้วยนะคะแล้วนำการ์ดที่เราทำวันนี้ไปให้คุณแม่ด้วยนะคะอย่าลืมถ่ายรูปเรากับการ์ดส่งให้คุณครูด้วยนะคะ เขาบอกว่าครูทิพย์มีกรวันแม่มาฝากเด็กๆด้วย ก่อนวันแม่แห่งชาตินะคะขอบคุณฟ้าพาเรามาพบคนนี้หญิงที่ดีมีคำสอนอาทรจิต หญิงคนนั้นพันผูกดูเป็นมิตรฟ้าลิขิตหญิงคนนี้คือมารดาอยากขอบคุณบุญนี้ที่ให้เกิด ถือกำเนิดเป็นลูกแม่ ซึ้งนักหนา ขอบคุณที่เกื้อหนุนจุนเจือมา ขอบคุณค่าน้ำนมบ่มลูกยานะคะ แล้วก็อีกอันนะคะเขาบอกว่ามะลิหอมน้อมวางข้างข้างตัก กลุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกคำทุกถ้อยร้อยจากใจ เป็นมาลัยกราบแม่ พร้อมน้อมบูชา กี่พระคุณจากใครอื่นนับหมื่นแสนอาจทดแทนเปรียบ อาจทดแทนเปรยเปรียบเทียบคุณค่า แต่พระคุณหนึ่งหยดน้ำนมมารดา ทั้งสามภพจบล่าหาเทียบทัน ลูกไม่อาจเอ่ยแสดงแถลงถ้อยหรือเรียงร้อยพจนามาเสกสรร เพื่อบรรยายพระคุณนี้ที่อนันต์ จึงตั้งมั่นกตัญญูตาตลอดไปนะคะลูกอันนี้นะคะเขาก็พูดเกี่ยวกับพระคุณของใคร พระคุณของใครลูกพระคุณของแม่ของเรานั่นเองนะคะเด็กๆก็ได้ทำการ์ดของตัวเองแล้วอย่าลืมถ่ายรูปการ์ดนะคะ
แม่
ส่ง มาให้คุณครูทิพย์ด้วยนะคะ ทีนี้ ต่อไปก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอกันตอนนี้การ์ดทุกคนเสร็จหรือยัง
สี่แล้วค่ะ
ทุกคนเปิดกล้องค่ะทุกคนเปิดกล้องแล้วชูการ์ดตัวเองขึ้นมา <laughs> ให้เปิดกล้องและชูการ์ดค่ะลูก ชูการ์ดตัวเอง
ล็อกคอน
อันดับแรกเลยเราทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยตั้งใจเรียนหนัง
สือ
สือใช่แล้วค่ะลูกตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีไม่เกเรแค่นี้คุณแม่ก็ภูมิใจในตัวเราแล้วนะคะ ตอนนี้งานทุกอย่างเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญให้เด็กๆไปทำอะไรคะพรุ่งนี้
ครับคำกับ
คัดคำศัพท์วันนี้ถามว่าพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญวันอะไรพรุ่งนี้
วัน
แม่
แม่
วันสำคัญคือวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะลูก
วันแม่
วันแม่แห่งชาติการ์ดที่เราทำกันในวันนี้นะคะการ์ดที่เราทำกันในวันนี้เด็กๆอย่าลืมนำไปมอบให้ใคร มอบให้ใคร
คุณ
เด็ก
ลูก
แม่
คุณแม่คุณยายคุณย่าหรือคุณป้าคุณน้านะคะที่เป็นคนดูแลเราบางคน
แม่ พี่
วัน
อาจจะฟังคุณ
อนุบาลหนึ่งคือ
แม่
ให้กิจมีแต่ว่าแม่ทำงานก็เคยให้ยายไปถวายที่โรงเรียน
ไปกันเลย
ใช่แล้วลูกคุณยายคุณย่าคุณน้าคุณป้าหรือคุณแม่นะคะบางคนก็อยู่กับคุณยายบางคนก็อยู่กับคุณย่าเพราะพ่อแม่คุณแม่ต้องไปทำงานหาเงินมาให้เราเรียนหนังสือใช่ไหมคะ
ไม่ ก็
คุณตา คุณยายคุณปู่คุณย่านะคะลุงป้านะอาเราก็คือเป็น บุคคลเป็นผู้มีพระคุณของเรานั่นเองใช่ไหมคะลูกเป็นคนเลี้ยงดูเรามาให้เราเติบใหญ่ขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมของ
เพราะว่า กิจแม่ไม่เคยออกไปข้างนอกเพราะว่า โรงงานที่นี่ตาก็สร้างมาให้แม่มาทำงานที่นี่ก็มาเรียน
ใช่แล้วค่ะลูก โอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเราก็ได้รู้เกี่ยวกับประวัติของ
ทับคำศัพท์
วันแม่ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ทำการ์ดใช่ไหมลูกได้ทำการ์ดเกี่ยวกับวันแม่เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูทิพย์ด้วยนะคะ